ค่ะฉันชื่อภาษามือว่าอย่างนี้นะคะ แต่เมื่อก่อนนี้ตัวฉันเอง โกรธง่าย มีบาปมากมายเกิดขึ้นในชีวิต เพื่อนนินทาทุกอย่างตอนที่ฉันดำเนินชีวิตแบบคนทุกข์ การที่เข้ามาสวด การมาเป็นคาทอลิกสวดแล้วทำให้สิ่งเหล่านั้นมันหายไปจากชีวิตที่คิดไม่ดีต่างๆมากมายพอได้ฉันได้สวดขอพระฉันก็เริ่มคิดได้แล้วว่าพระเจ้าเนี่ยมองดูฉันอยู่ ฉันได้พบพระทำให้เกิดความรักเกิดขึ้น มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับชีวิตของฉันเอง ทำไมฉันถึงมาเป็นคาทอลิก พบพระเจ้า ทุกคนอยากรู้ แฟนของเขาเนี่ยบอกให้มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเป็นคาทอลิก สอนว่าสวดภาวนาทำยังไง ให้มา พอฉันมาแล้วฉันก็รู้สึกมีความสุขฉันได้เห็นความรักของเพื่อนๆทุกคนจริงๆ